ความคืบหน้าเรื่องของการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรือว่าอนุสัญญาออตตาวาครั้งที่ 22 ที่นายสีหศักดิ์เนี่ยนำทีมทูตไทยเนี่ยไปโชว์หลักฐานเลยไปโชว์ว่าทุ่นระเบิดที่เราเจอเนี่ย
เป็นของใหม่
มันเป็นของใหม่นะโชว์ต่อหน้ามีคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า AOT ก็ลงไปตรวจสอบเหมือนกันก็เป็นของใหม่ แต่คราวนี้พอเรามาโชว์หลักฐานปุ๊บนี่
ไม่ได้คุณเปิดโชว์ทำไมคุณเราจะต้องพูดคุยกันด้วยการเจรจาเท่านั้น
ใช่กัมพูชาประท้วงวุ่นเลยนี่เราก็เลยเสนอเลยบอกว่างั้นต้องเสนอเลขา UN และให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เป็นอิสระและก็เป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกนะครับเมื่อวานนี้เวลาประมาณสัก 15:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นของนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิตซึ่งช้ากว่าไทย 6 ชั่วโมงนายสีหศักดิ์ พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวถ้อยแถลงในที่ประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรืออนุสัญญาออตตาวาครั้งที่ 22 ที่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บแล้วก็ต้องสูญเสียขาจากทุ่นระเบิดที่จากการประเมินและจากคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า AOT ยืนยันว่าไอ้ทุ่นระเบิด PMN2 เหล่านี้ถูกวางใหม่โดยกัมพูชานะครับมีหลักฐานเป็นวิดีโอที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนจนถึงการฝึกอบรมบุคลากรกัมพูชาในการติดตั้งทุ่นระเบิดถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาอย่างโจ่งแจ้งชัดเจนและละเมิดต่อหลักการด้านมนุษยธรรมไทยเนี่ยใช้กลไกทวิภาคีทุกช่องทางด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความสุจริตใจนะครับเพื่อแก้ไขปัญหานี้อย่างสร้างสรรค์แต่ว่าคำตอบของกัมพูชามันกลับขัดแย้งกับหลักฐานที่ได้รับการยืนยันและมีการตรวจสอบแล้วอีกทั้งยังมาพร้อมกับแบบแผนของการบิดเบือนข้อมูลก็เลยเชื่อว่าหนทางที่สร้างสรรค์ยุติธรรมมีประสิทธิภาพและโปร่งใสที่สุดสำหรับสองฝ่ายก็คือการขอให้เลขาธิการสหประชาชาติใช้อำนาจตามตำแหน่งเพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดตั้งคณะผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริงอิสระโดยเร็วและอาศัยกลไกของอนุสัญญาพิสูจน์ข้อเท็จจริงอย่างเป็นกลางนะครับ
ซึ่งทำให้ทางฝ่ายกัมพูชานำโดยนายลีทุชรองนายกรัฐมนตรีในฐานะรองประธานคนที่1ขององค์การกำจัดทุ่นระเบิดกัมพูชาก็ได้กล่าวต่อว่าข้อกล่าวหาที่ไทยพูดมาเนี่ยไม่ได้มีการพิสูจน์ไม่ได้มีการสอบสวนโดยคณะกรรมการที่เป็นอิสระและการแก้ไขควรอยู่ในกรอบทวิภาคีและกลไกที่จัดตั้งขึ้นระหว่างสองประเทศก็ทำให้นางสาวอุศนาพีรานนท์เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาค่ะก็ใช้สิทธิ์ในการตอบโต้ครั้งแรกเลยนะบอกว่าการเปิดวิดีโอการใช้ทุ่นระเบิดของกัมพูชาซึ่งทำให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยต้องประท้วงบอกว่าไม่ควรที่จะเปิดวิดีโอแต่เปิดไม่ได้แต่ควรตอบโต้กันด้วยวาจา ซึ่งทางด้านของนางสาวอิชิกาวะโทมิโกะค่ะเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรญี่ปุ่นประจำการประชุม ด้านการลดอาวุธในฐานะประธานประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาก็ได้ให้ไทยของเราได้ชี้แจงต่อไป
ครับ
นายลีปันหริตเลขาธิการหน่วยปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและการช่วยเหลือเหยื่อแห่งกัมพูชาก็ใช้สิทธิกล่าวตอบโต้ไทยในรอบแรกยืนยันความพร้อมในการเข้าร่วมการสอบสวนรวมถึงการพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็ให้มีการตั้งทีมสอบสวนขึ้นมาทันทีนางสาวอุศนาก็บอกว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยก็ควรเห็นด้วยกับข้อเสนอของไทยก็คือการพิสูจน์ข้อเท็จจริงไงที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เหล่านั้น
และหลังถ้อยแถลงแล้วนะครับนายสีหศักดิ์บอกว่ากระบวนการจัดตั้งคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงยังมีอีกหลายขั้นตอนแต่เริ่มนับหนึ่งทุกอย่างจะต้องทำตามภายใต้บทบัญญัติที่ระบุไว้ในอนุสัญญาออตตาวาเพื่อให้เลขาธิการสหประชาชาติประสานจัดตั้งคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปครับ
และคณะนี้ก็จะเป็นคณะที่อิสระเป็นผู้เชี่ยวชาญ ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วเราก็จะได้ ทราบกันว่าข้อเท็จจริงคืออะไร นะแล้วก็เป็นเรื่องที่ไทยก็ต้องให้ความร่วมมือ แล้วถ้ามีจัดตั้งฝ่ายกัมพูชาก็ต้องให้ความร่วมมือก็คิดว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดภายใต้ อนุสัญญาออตตาวา
ส่วนอีกเรื่องที่มีความสำคัญก็คือเรื่องปราบปรามสแกมเมอร์ใช่ไหมฮะที่นายสีหศักดิ์เนี่ยก็หารือกับนายเวลเกอร์เติร์กข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติได้เชิญเข้าร่วมประชุม International Conference on the Global Partnership Against Online Scam ระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 ธันวาคมนี้ที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ